สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะ DIY ระบบ Smart Home ด้วยตัวเอง ผมขอแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า Wi-Fi Switch ครับ เจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ถูกพัฒนามาแล้วถึง 3 รุ่น ภายใต้แบรนด์ SONOFF นั่นเองนะครับ เจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้จะทำให้สมาร์ทโฟนของเราสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านจากที่ไหนก็ได้ และยังเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ใช้ในการต่อยอดไปสู่ระบบสั่งงานด้วยเสียงได้อีกด้วยนะครับ เจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ถูกนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Entech Electronics จำกัด ผู้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น distributor หลักอย่างเป็นทางการจาก SONOFF นั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการจะสั่งซื้อเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ สามารถคลิกเข้าไปได้ที่ www.smartlife-iot.com หรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข 094-405-1001 ครับ Wi-Fi Switch ยี่ห้อนี้เนี่ยนะครับถูกพัฒนามาแล้วถึง 3 รุ่นนะครับ รุ่นนี้จะมีรหัสที่เรียกว่า R3 นะครับ เจ้า R3 นี้เนี่ยจะถูกผลิตออกมาถึง 2 แบบนะครับ แบบแรกเรียกว่า Basic R3 นะครับ กับอีกแบบหนึ่งเรียกว่า RF R3 นะครับ แบบนี้จะใช้การควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนด้วย Wi-Fi นะครับ กับแบบนี้จะสามารถเพิ่มช่องทางในการควบคุมได้อีกหนึ่งช่องทาง ก็คือการรับสัญญาณจาก RF Remote ความถี่ 433 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ถ้าดูภายนอกแล้วเนี่ยนะครับ เราอาจจะแยกไม่ออกเลยนะครับ ให้เราดูที่กล่องนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะระบุเอาไว้ว่ารุ่นนี้เป็น Basic R3 นะครับ ในขณะที่อีกรุ่นหนึ่งจะถูกระบุไว้ว่า RF R3 นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ เราแกะทีละตัวกันนะครับ เราไปดูที่ Basic ก่อน แกะออกมาเนี่ยนะครับ เราก็จะพบกับตัวล็อกสายไฟกับ jumper นะครับ ซึ่ง jumper นี้เนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่ามันจะทำให้ Wi-Fi Switch ตัวนี้เข้าสู่โหมดของ DIY นะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้กล่าวถึงในคลิปนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น Wi-Fi Switch นะครับ ข้างในมีอะไรอีก ก็เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะครับหมดแล้วนะครับ เก็บไป อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น RF R3 นะครับ แกะออกมาก็เหมือนเดิมครับ จะมีตัวล็อกสายไฟ แล้วก็ jumper ที่จะเปลี่ยน Wi-Fi Switch เข้าสู่โหมด DIY นะครับ แล้วก็มี RF R3 ตัวนี้ คู่มือและใบรับประกันเหมือนเดิมนะครับเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆต่อไฟฟ้าเข้าทางด้าน Input และนำทางด้าน Output ไปต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องการจะควบคุมได้เลย เช่นหลอดไฟเป็นต้นนะครับ ใช้งานเหมือนกันทั้ง 2 ตัวนะครับ เรามาแกะดูข้างในกันนะครับ วิธีการแกะนะครับ เห็นเรียบร้อยแน่นหนาอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็แกะไม่ยากนะครับ วิธีแกะให้เราใช้เล็บ กรีดไปตามแนวนี้นะครับ แล้วใช้อีกมือหนึ่งกดตรงนี้นะครับลองแกะดูนะครับ ใช้เล็บกรีดตรงนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ดันตรงนี้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือ Basic นะครับ ตัวต่อไปก็คือ RF R3 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้เล็บกรีดตามแนวนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมา เวลาที่เราใช้งานหรือต่อสายไฟนี่นะครับ เราก็ต่อที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวล็อกสายไฟ ล็อกสายไฟให้แน่นหนาทั้งทางด้าน Input และ Output เลยนะครับ จากนี้เนี่ยถ้าเราจะแกะดูข้างในก็ต้องใช้เครื่องมือแล้วล่ะครับ เครื่องมือของเราเนี่ยก็คือไขควงนาฬิกาหัวสี่แฉกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะที่ตัว Basic ก่อนแล้วกันนะครับ เอา RF R3 หลบก่อน วิธีแกะก็คือ ก็จะมีน็อตเป็นหัวสี่แฉกอยู่ด้านล่าง 2 ตัวนะครับ ก็แกะออกทีละตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็วาง เจ้า Basic ตัวนี้ไว้ กดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใช้มือ ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ เราก็จะเห็นแผงวงจรแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับ แกะไปพร้อมกันเลยแล้วกัน ก็คือเจ้า RF R3 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไขน็อตออกมา เอาน็อตออกมานะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็วางเอาไว้ แล้วก็กดตรงนี้ กระดกฝาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาจาก ตัวเคสก่อนนะครับ ถ้าดูคร่าวๆแล้วเนี่ยก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ถ้าตัวนี้จะเป็น RF R3 จะสังเกตว่ามีเสาอากาศอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นภาครับที่จะใช้ในการควบคุมแผงวงจร Wi-Fi ตัวนี้ด้วยนะครับ ในขณะที่ตัว Basic ไม่มีเสาอากาศนะครับ เอ๊ะ แล้วต่างกันแค่นี้เองเหรอ มีอีกครับ ทางด้านหลังนะครับ เราจะเห็นว่าตัวที่เป็น RF R3 จะมี ชิปที่ทำงานเกี่ยวกับภาครับ RF 433 MHz ติดตั้งอยู่นะครับ ในขณะที่ตัว Basic ไม่มีนะครับ หน้า Contact Relay ที่เขาบอกเนี่ย เขาบอกว่าสามารถที่จะรองรับกระแสไฟฟ้าได้ 10 แอมป์นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการติดตั้งเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้เข้ากับแอปพลิเคชัน ewelink กันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็จะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันลงในสมาร์ทโฟนซะก่อนนะครับ ให้เราไปที่ Play Store ครับ ให้เรา search คำว่า ewelink นะครับ แล้วก็ติดตั้งเลย ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดเลยนะครับ ในครั้งแรกก็จะมีคล้ายๆกับ Tutorial นะครับ เราก็เลื่อนไปมันจะมีอยู่ 4 หน้านะครับ เรียบร้อยแล้วกด Get Start ครับ แล้วก็จะมี Service Agreement and Privacy Policy นะครับ กด Read ครับ Agree ครับ ในหน้าจอนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรามีบัญชีของ ewelink อยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะมาพิมพ์ตรงช่องนี้พร้อมกับ Password แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีบัญชีของ ewelink เราก็จะต้องลงทะเบียนเพื่อสร้างบัญชีกับ ewelink ซะก่อนนะครับ ให้กดไปที่ Create New Account ตรงนี้นะครับ Register เป็นประเทศไทยนะครับ กด Next ครับ ให้ใส่ email address ลงไปตรงนี้นะครับ ช่องนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีเอาไว้ให้เรา Verify ตัวตนนะครับ โดยการส่งโค้ดไปให้ที่อีเมลนั้น แล้วเราก็นำโค้ดนั้นมาพิมพ์ในขั้นตอนต่อไปของการลงทะเบียนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะใส่อีเมล address จริงนะครับ อีเมล address ที่ใช้เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าเป็น Gmail ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถพัฒนาไปจนถึงระบบการสั่งงานด้วยเสียงควบคู่กับ Google Assistant นะครับ เรียบร้อยแล้วกดตรงนี้ ระบบจะส่งโค้ดไปให้ที่อีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะครับ ให้เราเข้าไปตรวจสอบอีเมลนะครับ ซึ่งผมตั้งเอาไว้ที่ Gmail นะครับ ดูที่ Gmail ซิมีเมลหรือยัง มีมาแล้วนะครับ Postmaster ewelink Validation Code นะครับ โค้ดก็คือ 1067 นะครับ โค้ดนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็กลับมาที่ ewelink ของเรานะครับ เราก็ใส่ 1067 เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราตั้ง password ตอนนี้เลยนะครับ จะเป็น password ที่ใช้คู่กับบัญชี ewelink ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว confirm password อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นกดเรียบร้อยนะครับ แล้ว done ครับ ตอนนี้เราก็สามารถลงทะเบียนเข้าสู่ระบบของ ewelink ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน ewelink ลงในสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch ลงในแอปพลิเคชัน ewelink นั่นเองนะครับ เริ่มต้นให้เพื่อนๆต่อสายไฟเข้าทางด้าน Input ของ Wi-Fi Switch ในครั้งแรกเพื่อนๆจะเห็นว่าไฟสีฟ้าเนี่ยกระพริบเป็นลักษณะติด 3 ครั้งและหยุด 1 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าเจ้า Wi-Fi Switch พร้อมเข้าสู่โหมดจับคู่แล้ว แต่ถ้า Wi-Fi Switch ของเพื่อนๆไม่ได้กระพริบอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่มสีดำตรงนี้ค้างไว้จนไฟสีฟ้ากระพริบเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็เข้าสู่โหมดจับคู่ได้เช่นกันนะครับ เรามาดูที่สมาร์ทโฟนนะครับ ที่สมาร์ทโฟนเนี่ยผมมักจะแนะนำทุกๆคลิปเลยนะครับว่าก่อนที่เราจะเพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch แบบนี้ลงในแอปพลิเคชัน ewelink เนี่ยให้เราตรวจสอบก่อนว่าขณะนั้นสมาร์ทโฟนเชื่อมต่ออยู่กับ Access Point ตัวที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า อย่างไงคือถูกต้อง อย่างนี้นะครับ ให้เรานึกเอาไว้ว่าเวลาที่เราจะนำเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ไปติดตั้งที่จุดใช้งานจริง มันควรจะเชื่อมต่ออยู่กับ Access Point ตัวไหน ถ้ามันเป็นตัวที่อยู่ใกล้ มันก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำลังจะติดตั้งเนี่ยนะครับ เราก็ควรตรวจสอบก่อนว่าสมาร์ทโฟนของเราเชื่อมต่ออยู่กับ Access Point ตัวนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าในขณะที่ทำการติดตั้งเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้จะทำการคัดลอกค่าต่างๆ เกี่ยวกับ Access Point ไปไว้ในตัวมันนะครับ เริ่มต้นให้เราไปตรวจสอบก่อน โดยการกดที่ Setting นะครับ หรือการตั้งค่านี่เอง การเชื่อมต่อ แล้วตรวจสอบดูนะครับว่าเป็น Access Point ตัวที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วก็กลับออกมานะครับ ถ้าไม่ถูกต้องก็ตั้งเป็นตัวที่ถูกต้องซะนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เรากดที่ Add ครับ Quick Pairing ครับ ตัวนี้ก็คือ Access Point ตัวที่จะถูกคัดลอกลงไปไว้ใน Wi-Fi Switch นะครับ กด Next มันจะค้นหาเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเห็น Wi-Fi Switch ตัวนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน ewelink แล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อก็คือแตะที่เครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ผมก็จะตั้งว่าไฟหลังบ้านแบบนี้นะครับ กดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของ Room เดี๋ยวผมจะข้ามไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่จะแนะนำวิธีการใช้ Room นะครับ กด Done Got it เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ลงใน ewelink ได้แล้วนะครับ เบื้องต้นเราสามารถกดปิดกดเปิดได้จากตรงนี้ แต่ถ้ามันกดไม่ถนัด สามารถแตะที่พื้นที่สีขาวให้เป็นปุ่มใหญ่ๆขึ้นมาได้นะครับ กดปิดกดเปิดได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้แบบนี้แล้ว ก็แปลว่าเพื่อนๆสามารถเพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch ลงในแอปพลิเคชัน ewelink ได้แล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Wi-Fi Switch รุ่น Basic R3 เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถเพิ่มเจ้า Wi-Fi Switch ลงในแอปพลิเคชัน ewelink ได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ Wi-Fi Switch รุ่น R3 RF ก็ยังคงมีอีกหนึ่งขั้นตอนที่ต้องทำเพิ่มนะครับ ก็คือการจับคู่ RF Remote ความถี่ 433 MHz เข้ากับ Wi-Fi Switch นะครับ วิธีการเขาบอกไว้ว่า ให้เรากดปุ่มสีดำค้างไว้จนไฟ LED สีแดงกระพริบ1ครั้ง เมื่อ LED สีแดงกระพริบ1ครั้งแล้ว ให้เรามากดปุ่มที่ต้องการจะจับคู่นะครับ เรามาทดลองดูกันนะครับ กดปุ่มสีดำค้างไว้ครับ ไฟสีแดงกระพริบ1ครั้ง กดปุ่มที่รีโมทครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การจับคู่ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว ทดสอบดูนะครับ ในขณะที่กดเราจะเห็นไฟสีแดงกระพริบตามจังหวะที่กดนะครับ และที่สมาร์ทโฟน สถานะของหน้าจอก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับ ก็มีคำถามอีกเหมือนกันนะครับว่ามันจำเป็นไหมว่าเราจะต้องใช้ RF Remote ที่เป็นยี่ห้อเดียวกับเจ้า Wi-Fi Switch เรามาทดลองกันนะครับ ผมก็ไปหาเจ้ารีโมทที่เป็นความถี่ 433 เมกะเฮิรตซ์ที่เราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ แล้วมาทดลองจับคู่กัน ทำเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มสีดำค้างไว้ครับ ไฟสีแดงกระพริบ1ครั้ง กดที่ปุ่มที่ต้องการ น่าจะเรียบร้อยนะครับ ทดสอบดูครับ การจับคู่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็แปลว่า RF Remote ความถี่ 433 เมกะเฮิรตซ์ที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาด ก็สามารถควบคุมเจ้า Wi-Fi Switch R3 RF ได้เช่นกันนะครับ ตัวเก่ายังอยู่ไหม ตัวใหม่ดะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ที่หน้าจอก็จะอัปเดตสถานะตามไปด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้แบบนี้แล้ว ก็แปลว่าเพื่อนๆสามารถจับคู่ RF Remote ความถี่ 433 เมกะเฮิรตซ์เข้ากับ Wi-Fi Switch ได้แล้วครับ ในบางกรณีเพื่อนๆอาจจะต้องการยกเลิกการจับคู่เจ้า RF Remote ความถี่ 433 เมกะเฮิรตซ์กับเจ้า Wi-Fi Switch นะครับ วิธีการเขาบอกไว้ว่า ให้เรากดปุ่มสีดำค้างไว้จนไฟ LED กระพริบ 2 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นแล้วให้เราไปกดที่ปุ่มที่เคยจับคู่เอาไว้ จากนั้นการยกเลิกการจับคู่ก็จะสำเร็จแล้วนะครับ ทดสอบดูนะครับ กดปุ่มสีดำค้างไว้ 1 ครั้ง 2 ครั้ง จากนั้นกดปุ่มที่เคยจับคู่ไว้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาที่เรากด RF Remote เจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ก็จะไม่ทำงานเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราสังเกตสถานะของ Wi-Fi Switch เราก็จะพบว่ามันจะมีสถานะเหมือนกับตอนที่เราเพิ่งจับคู่ใหม่ๆเลยนะครับ เราไม่สามารถควบคุมที่สมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถปิดแล้วเปิดไฟกลับเข้าไปใหม่ได้ เจ้า Wi-Fi Switch ก็จะกลับมาสู่สถานะเดิมนะครับผมทดลองปิดไฟนะครับ แล้วเปิดไฟกลับเข้ามาใหม่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟสีฟ้าก็จะติดค้างแล้ว ก็แปลว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้แล้ว เราสามารถควบคุม Wi-Fi Switch ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้แบบนี้แล้ว ก็แปลว่าเพื่อนๆสามารถยกเลิกการจับคู่ RF Remote กับ Wi-Fi Switch ได้แล้วครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักกับเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็คงจะมีไอเดียที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเพื่อนๆแล้วนะครับ เอาละครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการจะสั่งซื้อเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ สามารถคลิกเข้าไปได้ที่ www.smartlife-iot.com หรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข 094-405-1001 ครับ